วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลอง MG สี่ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม จี เป็นรถที่ผมสนใจมากนะ รูปทรงสวยมากอะผมเห็นวิ่งบนถนน เอ๊ะน่าจะเอามาแต่งดีไหม อยากได้มากครับ แล้ว MG สี่ เป็นรถขับหลังนะ ผมว่าในท้องตลาดนี่ก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะ <laughs> ขับหลังเนี่ยแล้วไปขับหน้ามาแล้วก็จะเหลือขับหลัง โอ้โห feeling มันน่าจะดี แล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่ถึงล้าน รถไฟฟ้าไม่ถึงล้านนะครับ
ร้านมีโทน
เออ แล้วศูนย์บริการก็มีนะครับ
ใช่ครับ
อย่างในโคราชเนี่ย ต้องนี่ขอบคุณนะครับ ผมนี่อยากได้รถมาทดสอบ โทรหา เอ็ม จี ปัทภีทองครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถให้เรา ถ้าอยู่โคราชอยากได้ เอ็ม จี ก็ไปที่ เอ็ม จี ปัทภีทองนะครับ มีรถพร้อมนะครับ สต็อกมี แต่ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ล้อลองดูนะครับ ว่ามันต้องใส่ทรงไหนถึงจะสวย มาลองดูก่อนเดิมๆขับเป็นยังไง หัวตาเร่งดีเนาะ หัวตาเร่งดีอ่ะ
ครับ
พี่อ้นได้ขับมาตอนแรกเนาะ
กลับมาตอนแรก กดปุ๊ดป๊าดเลยครับรวดเร็ว
เฮ้ย โอ้โห อันนี้นี่นี่เปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว ก็นึกเขาก็คงรถเขาคงจะนึกว่าเราแบบ หลับในหรืออะไรเงี้ยนะ ก็เตือนโดยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ
เตือน
จริงเป็นการทำที่ผิดนะครับต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่า มันจะแข็ง
อืม
เออ เข้าใจว่ารถมันจะแบบ
ตึง
เออ สะเทือนสะเทือน เอ้ย ไม่เป็นอ่ะ หลังจากที่อ่านสเปคนะครับ ก็เป็นขับหลังนะครับ คุ้มค่าเนาะ แต่ผมว่าซื้อตัวท็อปเลย ถ้าจะซื้อทั้งทีสำหรับรุ่นนี้นะครับ ยังไงก็ยืนยัน เพราะกล้อง สามร้อยหกสิบ ที่มันเป็น original โรงงานนะ ยังไงก็ดีกว่า แล้วมี option หลาย ๆ อย่างที่มันดีกว่า ถ้ามาอยู่ในร้านรถแต่งอย่างเรา ขับเดิม ๆ จากอะไรอยู่นะครับ ซึ่งล้อเดิมก็สวยนะครับ สไตล์ อี วี นะครับ ล้อทึบ ๆ แต่เรามาทั้งทีเราก็ต้องแต่งซิ่งซะหน่อยนะครับ ของเดิมติด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดถ้าเราจะขยับขึ้นอีกไซส์หนึ่งก็เป็น สิบแปด ก็ได้นะ ล้อ สิบแปด เนี่ย ข้อดีคือมันเยอะแยะเลยครับ ทั้งยาง ทั้งลายล้อเยอะมากนะครับ หรือว่าจะขยับไปนิดนึงเป็น สิบเก้า ก็ได้ แต่ยางจะบางลงนิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบให้ดูเต็มๆจะเป็น สิบเก้า ก็ ก็ไม่ผิดนะครับ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูล้อ สิบแปด สิบเก้า กัน ยกมาให้ดูนะครับ ก็จะมีเวก ที เค Smart นะครับ บี บี เอส นะครับ ล้อประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมาลองเทียบดูใส่แล้วล้นไม่ล้น ซึ่งล้อ สิบแปด ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แปด ครึ่ง ออฟ สามสิบห้า โดยประมาณนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นลาย บี บี เอส นะครับ ที่เป็นหน้า แปด หลัง เก้า ครึ่ง ตัวเนี้ยหน้า แปด ไม่มีปัญหาหรอกหลัง เก้า ครึ่งล้นไหมนะครับ ถ้าจะใส่ เก้า ครึ่งสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวผมยกเทียบให้ดูทั้ง สิบแปด และ สิบเก้า ดูยางก่อนดีกว่า ดูยาง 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 อ่ะ เทียบกับ สองหนึ่งห้า ห้าสี่ สิบเจ็ด เทียบเลย ผมว่าไซส์เนี้ยดีต้องบอกว่ามันก็นิดนึงเหมือนสูงนิดเดียวแต่นิดเดียวจริงๆเรียกว่าเท่ากันได้จริงๆใส่อีกเบอร์หนึ่งที่ผมดูแล้วใส่ได้คือสอง สาม ห้า สี่ สิบนะครับสอง สาม ห้า สี่ สิบเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็จะเตี้ยลงนิดนิดเดียวนะครับแต่เปอร์เซ็นต์โดยรวมใกล้เคียงกันนะครับถ้าคนอยากได้ล้อให้มันดูยางให้มันดูเต็มกับแปดครึ่งอะไรเงี้ยใส่สอง สาม ห้าก็ได้นะครับอ่ะอันนี้เป็นสิบเก้า สิบเก้าเนี่ยถ้าเป็นสอง สาม ห้า สี่ สี่ สิบเก้านะครับในไซส์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมว่าไซส์เนี้ยใส่ได้นะครับไม่ติดอะไรนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแต่คราวนี้มาลองล้อแม็กดีกว่าออฟเซ็ตมันเหมือนปกติหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถอดเทียบเลย ก็เรามาดูล้อเดิมก่อนนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนล้อเดิมก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะสอง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สิบเจ็ดเป็นล้อกว้างเจ็ดนิ้วนะครับออฟเซ็ตห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นธรรมดานะครับเป็น original ของของรถทั่วๆไปล้อเดิมก็ออฟเซ็ตประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเวลาเรามาใส่แปดครึ่ง off สามสิบห้าก็จะดูเต็มขึ้นนะครับเต็มซุ้มล้อนะครับจริงๆข้างหน้าอย่างล้อเนี่ยที่ผมเราจะลองใส่นะครับผมเลือกเป็นล้อจาก K-Speed นะครับหน้าหลังเป็นหน้าแปดนิ้วหลังเก้าครึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ให้ดูเนาะเก้าครึ่งติดไหมแต่ผมว่าใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราใส่ยางสอง สาม ห้าหน้าหลังเท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูหลังใส่นะว่าเป็นยังไง ชุดแรกที่เราใส่นะครับเป็นล้อเวกขอบสิบแปด แปดครึ่งสามห้า สี่ลูกเท่ากันนะครับเราเลือกใส่ยางสอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปดบางคนบอกว่าใส่สอง สาม ห้า สี่สิบได้ไหมก็ได้อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับแต่สอง สาม ห้า สี่สิบส่วนใหญ่อะมันยางจะออกแนวแบบกึ่งซิ่งสักนิดนึงนะครับพอมันกึ่งซิ่งสักนิดนึงอะแก้มมันจะตรงแล้วมันจะค่อนข้างค่อนข้างบางนิดนึงเนาะผมเลือกสอง สอง ห้า สี่ ห้าเนี่ยเพราะขอบสิบเก้าที่ผมเอามาใส่นะครับที่จะลองในชุดต่อไปเนี่ยผมเลือกยางเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับเพราะว่าโครงสร้างตรงนี้มันจะได้เป็นแบบเดียวกันนะครับจะได้มองเห็นภาพรวมแต่พอใช้จริงๆอะยางยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยโครงสร้างตรงนี้นะครับลักษณะของการดีไซน์ยางมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมเลือกยี่ห้อเดียวกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาดูเนี่ยเปรียบเทียบกันเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆว่าใส่แล้วทรงออกมาจะเป็นยังไงสำหรับผมนะครับรถไม่โหลดใส่สอง ห้า สี่ ห้านะครับมันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับมันก็จะดูหนาหน่อยนุ่มหน่อยว่างั้นนะครับมันก็จะดีกว่าแต่ยังไงผลสุดท้ายจริงๆผมว่าต้องโหลดสักนิดนึงอ่าส่วนตัวผมว่าโหลดสักนิดนึงเนี่ยมันน่าจะดูแบบดูดีอ่ะบอกหน่อยเป็นในๆตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับไม่นานเกินรอมีสปริงโหลดแน่นอนอ่ามีสปริงโหลดแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะมีสปริงโหลดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวันนั้นอีกทีนึงใส่ล้อแบบนี้โหลดแล้วเป็นยังไงผมเชื่อว่าสวยวันนี้แน่นอนเมื่อเราแต่งรถครับเรื่องของทรงเป็นเรื่องที่สำคัญอ่ะเราดูสิบแปดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่สิบเก้าแล้วลองดูดิใส่สิบเก้าล้อใหญ่ขึ้นยางบางลงทรงเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งเทียบให้ดูทั้งสองทั้งสองแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดู ล้อ สิบเก้า นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนี่เป็นล้องาน K-Speed นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค แปด นิ้ว หน้า เก้า ครึ่ง เก้า ครึ่งใส่กับซุ้มของ MG4 ผมว่าพอดีพอดีเลยปิ่มๆ ซึ่งจริงๆล้อนี่พอดีผมผมเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ใส่ แปด นิ้วก็ดูพอดีนะ แต่จริงๆใส่ แปด ครึ่งก็ใส่ได้เพราะข้างในก็เป็น แปด ครึ่งก็ไม่ติดอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดพอดีเลยนะครับข้างในก็มีช่องว่างเหลือนิดแต่น้อยแล้วล่ะช่องว่างนิดเดียวสำหรับล้อเก้าครึ่งผมยังมีความรู้สึกว่าพอเราใส่ยางบางแบบนี้ครับแล้วส่วนตัวนะครับยังไงก็ต้องจัดทรงอีกหน่อยอย่างที่ผมบอกว่าจะมีสปริงโหลดก็ใส่สปริงโหลดลงมานะครับโหลดลงสักนิ้วครึ่งน่าจะดูแบบลงตัวเลย ล้อ สิบแปด สิบเก้า ที่เราใส่เมื่อเทียบกับล้อเดิมที่เป็น สองหนึ่งห้า ขอบสิบเจ็ดนะครับ feeling การนั่งอะครับแตกต่างไหมเดี๋ยวผมจะต้องไปลองให้นะครับเดี๋ยวตามไปดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมอยากให้ดูล้อหน้า แปด นิ้วซึ่งจริงๆ แปด นิ้วครึ่งก็ดูเต็มกว่านะนิดนึงแหละแต่ว่า แปด นิ้วก็ใส่ได้ไม่ติดอะไรนะครับ เริ่มจะหลงรัก อี วี จริงๆเขาละนะครับเริ่มชอบจริงๆเขาละผมว่าเอามาแต่งซะหน่อยนะครับข้อดีของ อี วี มันเป็นพลังมอเตอร์ล้วนๆเรื่องพลังมอเตอร์เรื่องความอืดผมว่าไม่ต้องพูดถึงคืออัตราเร่งมันดีอยู่แล้วการใส่ล้อแบบนี้ผมคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาและล้อนะปัจจุบันเลือกใช้ล้อน้ำหนักเบาซะหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์นะครับมาที่เรามีหลายแบรนด์ให้เลือกเลยน้ำหนักเบานะครับ Performing นะครับหรือจะไป Force เลยก็ได้ ยิ่งเบาก็ยิ่งดีนะครับมันก็จะลดโหลดที่ล้อนะครับขับขี่ดีขึ้นอยากได้ อี วี ทำไงดีทำไงดีซื้อดีไหม ยังไงเดี๋ยว ไปลองเนาะหลังจากใส่เสร็จแล้วเนี่ยขับ feeling เป็นยังไงทั้ง สิบแปด ทั้ง สิบเก้า เลยแตกต่างจากเดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ ก็โอเคหลังจากใส่ล้อมาลองนะครับไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ
ผมว่าก็ไม่ไม่ต่างจากเดิมหรอก
เออไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะครับว่า เปลี่ยนล้อยางบางลงนิดนึงใกล้เคียงเลยนะอย่างที่บอกนะอัตราเร่งพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วอะครับไม่ค่อยน่าห่วงเนาะแล้วล้อที่เราเลือกใส่ก็เป็น Performing นะครับเบาไม่รู้สึกแตกต่างว่าอย่างงี้ครับแรงสะเทือนแรงอะไรเงี้ยผมว่าใกล้เคียงกับเดิมเลยเท่นะ
ใช่ลายสวยลายสวย
เปลี่ยนล้อแล้ว เออลายสวยทั้ง สิบแปด สิบเก้า เลือกใส่เอานะครับ ผมมาลองให้จริงๆผมมาลองให้ทั้งสองแบบแล้วล่ะสรุปให้เลยว่าจริงๆไม่ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะ สิบแปด กับ สิบเก้า อ่ะผมให้ feeling ใกล้เคียงอ่ะไปเทียบกับล้อเดิมก็ใกล้เคียงกับล้อเดิมไม่ต่างไม่ได้รู้สึกต่างกับล้อเดิมเลย
ไม่ได้รู้สึกแข็งขึ้น
ใช่ไม่รู้สึกแข็งขึ้นมีบ้างแต่ว่าเป็นแบบบางๆนิดหน่อยอ่ะผมว่า เปลี่ยนล้อเนี่ยหลับตาขึ้นไปนั่งครับคนที่ใช้อาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะครับเอออาจจะไม่ได้รู้สึกเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่เก็บ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึก
จับอาการทั่วๆไปนะครับ อ่าไม่ได้แบบว่าโฟกัสจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแทบไม่รู้สึกเลยอ่าใช้คำนี้
ครับ
โอ้ดีนะตอนข้างในทันสมัยชอบ Apple CarPlay ก็มี Android Auto ก็มีจอทุกอย่างมีให้ครบนะครับผมชอบความ smooth ของของเครื่องเออเรื่องเบรก
อ่าการอัตราเร่งเวลาเหยียบคันเร่ง
ดีใช่อัตราเร่งเรื่องความ smooth เรื่องเวลากดเนี่ยผมว่าดี
ภายในดูสวยดูเรียบเรียบ
เออภายในก็
เรียบเรียบก็
จริงๆภายในก็เรียบร้อยดีนะครับภายในก็เรียบร้อย กับรถราคาไม่ถึงล้านรถล้านหนึ่งเอาล้านหนึ่งมีทอนรถราคาขนาดนี้ผมถือว่าก็เพียบพร้อมนะผมว่ารถไฟฟ้าอีกไม่นานเนาะอ้นเนาะอีกไม่นานเกิน
น่าจะน่าจะเยอะขึ้น
ใช่ผมว่าสถานีชาร์จมีมากขึ้นอีกหน่อยเทคโนโลยีมันชาร์จเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช้เวลาน้อยขึ้นมันก็จะไม่ต่างจากรถน้ำมันมากแล้วแต่สิ่งที่ต่างแน่นอนครับค่าใช้จ่ายรายเดือนมันต่างแน่นอน
ครับ น่าจะลดลงเยอะ
ลืมนะรถไฟฟ้าเนี่ยก็มาหาเราได้แต่งซิ่งนะครับเราก็พยายามจะมีของออกมารองรับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอย่างดูคลิปที่แล้วได้ดูไหมอย่างที่เทสลาก็มาเปลี่ยนช่วงล่างนะครับเราก็จัดไปแล้ว นะครับเจ้าของรถบอกว่าคนละคันใช้คำพูดนี้ครับ ขับเทสลาเหมือนเดิมแต่ความสบายขึ้นนี่คือคอนเซปต์ที่ผมว่าคนขับรถทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอ่ะก็ต้องการขับรถให้สบายก็วันนี้
ใช่
ขอบคุณนะครับก่อนจะปิดคลิปขอบคุณ เอ็ม จี ปัทภีทองนะครับอ่าอยู่เลยเดอะมอลล์ไปหน่อยเลยเดอะมอลล์โคราชไปนิดนึงนะครับศูนย์เขามีรถสต็อกพร้อมผมแอบถามแล้วล่ะจะไปลองขอเมียดูไม่รู้ได้ไหม
อ่าใช่
นะแอบถามมีรถเลยไหมมีรถเลยอ่าสต็อกพร้อมเลยยังไงลองติดต่อเขาดูนะครับถ้าใครสนใจ
จะบอกว่า จะบอกว่าได้ไหมผมว่าน่าจะจองไว้แล้ว
ไม่ยังไม่อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับว่าผม
<laughs> เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ
เออว่าว่าเป็นยังไงโอเคแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ยืมรถเรามาลองให้ดูนะครับเป็นแนวทางการแต่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ MG4 แล้วไม่รู้จะแต่งยังไงจะใส่ล้อแบบไหนดีผมทำให้ดูแล้วนะทั้งสิบแปด สิบเก้าผมว่าสิบเก้าเนี่ยก็ เป็นไซส์ใหญ่ที่ผมว่าพอเหมาะและยี่สิบผมว่ามันจะบางเกินยางนะครับแต่ก็แล้วแต่ชอบนะครับบางคนอยากได้ยางบางๆมันมีสองสองห้าด้วยนะขอบยี่สิบก็ผมว่าก็ใส่ได้แหละ นะครับแต่ว่าอ่ะสิบแปด
ครับ
สิบเก้าเนี่ยสิบแปด step ใช้งานสิบเก้าอยากได้ล้อบึ้มๆหน่อยใหญ่ๆก็เลือกสิบเก้าไปอีกหน่อยจัดส่งได้จบเลยครับ
สวย
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงเราเดี๋ยวจะตอบไปนะครับหรือถามมาทางเพจร้านก็ได้นะครับเพจจิงเซ้งออโต้เวิร์คนะครับพี่อ้นงั้นก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย